สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาทำข้อสอบกันนะคะ ข้อสอบเรื่องพจนานุกรมนะคะ ไปดูกันค่ะ นะคะ แบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบปรนัยเพื่อประเมินผลตัวชี้วัดนะคะ ตัวชี้วัดใช้พจนานุกรมนะคะ ค้นหาความหมายของคำนะคะ คร่ำครึหมายถึงอะไรนะคะ นักเรียนดูคำตอบเองเลยนะคะ ต่อไปงัวเงียนะคะ ข้อ2งัวเงียหมายถึงอะไร นักเรียนสามารถเปิดพจนานุกรมได้เลยนะคะ ต่อไปข้อ3เชี่ยวชาญหมายถึงอะไร เชี่ยวชาญนะคะ ข้อ4ค่ะ แน่นหนา หมายถึงอะไร แน่นหนา หมายถึงอะไรนะคะ ต่อไปข้อ5ค่ะ บูรณะหมายถึงอะไร บูรณะหมายถึงอะไร ต่อไปข้อ6ค่ะ ประหยัดหมายถึงอะไร ประหยัดหมายถึงอะไรนะคะ ต่อไปข้อ7ค่ะ พจมานหมายถึงอะไร พจมานนะคะ หมายถึงอะไร ต่อไปข้อ8ค่ะ พฤกษานะคะ พฤกษาหมายถึงอะไร พฤกษานะคะ ไร้เดียงสา หมายถึงอะไร ไร้เดียงสา หมายถึงอะไร ต่อไปข้อ10ค่ะ โอรานหมายถึงอะไร โอราน หมายถึงอะไร เห็นไหมคะนักเรียน มันไม่ได้ยากเลยนะคะ แค่นักเรียนดูคำแล้วหาความหมายเปิดจากพจนานุกรมนะคะ แล้วตอบแค่นั้นเอง ขอให้นักเรียนถูกทุกข้อเลยนะคะ สวัสดีค่ะ